เราก็รู้สึกใจตามที่เราได้พูด
วันนี้วันที่ 12 เดือนมกราคมพุทธศักราช 2567
เรา มีศีลห้าครบแล้ว
วันนี้ก็พาศรัทธาญาติโยม
เราไม่ต้องการมีศีลห้าตามเพื่อให้
มาร่วมทำบุญตักบาตรงานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรมที่วัดตาจั่นอำเภอคง
บุญ กุศลเราจะมีพลังอานิสงส์
จังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็จัดตั้งแต่วันที่
ผู้จะมีบุญ กุศล และเราที่ว่าผู้ที่มีบุญเวลาให้และผู้ที่ศีลให้มันก็มีคุณมาก
9 ถึงวันที่ 18 อันนี้ก็ม
เหมือนพระพุทธเจ้า
ี คุณโยมพิสมัยชอบการไร่แล้วก็คุณโยมจำลองระมูลใหม่
พระเจ้ากับพระสารีบุตร ให้ทานพระพุทธเจ้าให้ทานแก่พระสารีบุตร
แล้วก็คุณ
พระสารีบุตรให้บุญพระพุทธเจ้าโยมว่าใครจะได้บุญมากกว่ากัน
แม่สุภาพบุญพุทธ ปีนี้ก็มีพระมาเข้าอยู่ปริวาสกรรมประมาณ
พระพุทธเจ้าพระองค์ก็มีพยานเยอะ
38รูป
เยอะถึงแม้ว่าจะทำ
38 รูป
บุญกับบุคคลอื่นพระพุทธองค์ก็ได้บุญมากกว่าคนอื่นเยอะดังนั้นพระสิ่งส่วนตัวของเราก็เรามาทำบุญนั้นไปเพิ่มต่อบุญของพระสงฆ์
ก็มีแม่ปิ่นถนอมพุทธา แม่ชูชีพอ่อนโคกสูง แม่ชีพอ่อนโคก
อานิสงส์มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ในเวลาที่เขาให้ทานเขาเลยให้เราก็ได้เลยเราสมาทาน
แม่อ้อยขอพักดี แล้วก็ หลวงพ่อแดงฐานะจาโร
ศีลของตนเองให้บริสุทธิ์
โยมทายกเลิศฤทธิ์นอก
ถ้าทำศีลไม่บริสุทธิ์ก็จะทำให้
แม
บุญมันน้อยดังนั้นเราจึงทำบุญ
วบาสิกาแม่ชีไปปฏิบัติธรรมหนองฟานเด้อ
ทำให้ได้ก็ที่อนุญาตจะนั่งไปภาพเราให้ทาน
วันที่เริ่มวันที่20ถึง 29 จ้ะ
การกิริยาเสื้อก็ดีใส่บาตรไม่หมดเลยจะให้หมดก็ไม่มีสีเขียว
วันที่ เดือนนี้วันที่ 19 เป็นวันรวมพระ
เราก็จำได้ว่าโอ้สีเขียวนี้เราควรใส่ในการไปถวายทานวัตถุข้าวซีเรียกว่าสิ่งของที่เราได้เอานำมาแต่ข้าเราเยอะเราจะให้ทานเอาแล้วเราไปเจอ
จ้าต่อหนองฟานเลย จ้า
ในโลกามันก็เริ่มจำได้ว่าเราให้ทานแล้วถ้าจำไม่ได้มันไม่เกิดปีติมันก็ไม่เกิดความสุขบุญมันก็เลยไม่ได้ให้ผลเท่าที่เราอยากได้ดังนั้นการที่เราให้ทานนั้นทำไมเราจะมีความสุขเพราะว่าเราได้น้อมอุทิศถึง
จ้า จ้าจ้า จ้าสาธุจ้า
ทาน ให้ใจเราก็น้อม
ได้บุญกันทุกคนนะจ้า
ก็เราเข้าไปถึงใจใจที่เราได้น้อมนำให้เป็นกิริยาที่เราทำก็เป็นกิริยาที่เป็นบุญ
สาธุสาธุ ซึ่งก็มีศรัทธาญาติโยมมาร่วมทำบุญตักบาตรก็วัน
เป็นบุญกิริยาวัตถุที่เราจะต้องทำไว้ในการที่จะทำให้ใจของเรามันดี
ก็มี เป็นร้อย 200 คน 200 ขันข้าวด้วยกัน
ใจของเรามันงาม
ก็ถือว่า
เราเดินทางมาไปที่ในบ้านถ้าเมื่อนี้จิตเราโอ้วันเรานั่งรถมาเราจะไปทำบุญเราจะไปทำบุญ
เป็นงานบุญใหญ่ งานบุญพระเข้าไปอยู่พระราชกรรมที่วัดตาจั่น ปีนี้ก็ พระทายกปีนี้จัดมากี่ครั้งแล้วจ้ะ
เวลาที่เราขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ดีขี่รถยนต์มาก็ดีรถคันนี้จะพาเราไปทำบุญ
เพิ่งมาจัดปีนี้นี่โอ้ ปีที่สองใช่ไหมอ๋อจ้ะ
ในร่างกายเราก็ไม่ถึง
ทายกกรรมการวัดบอกว่าจัดเป็นปีที่สองแล้วอนุโมทนาสาธุเด้อแม่พิสมัยแม่จำลอง
ให้เป็น อะไรก็เป็นบุญ
แล้วก็แม่สุภาพ
ในการที่เรา
แม่ปินแม่ชูชีพแล้วก็โยมแม่อ้อยขอพักด
เขาเรียกว่าเป็นการเจริญสติเป็นปัฏฐานี ตอนนี้เราได้ทำดีแล้ว
หลวงพ่อแนงก็ได้นำญาติโยมมาร่วมทำบุญด้วยสนับสนุนการปฏิบัติธรรมพระเข้าอยู่ปริวาสกรรม
แต่เราก็ ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญาของเรา
อันนี้ก็เป็น
นั่นแหละสติปัญญาน้อมนำให้นำพาใจของเรานี้เกิดความสุขที่ตนเอง
เมรุเมนวัด ตาจันด้วย บริเวณเมน
ก็ยิ้มต้องมองขึ้นไป ที่ใจบุญที่ใจของเรามีความสุข
สาธุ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 จ้า
การของเรา ทานก็เป็นตัวและบุญเกิดจากเป็นสิ่งในสมาธิ
ซึ่งปีนี้ก็มีพระมาอยู่ปริวาสกรรมทราบข่าวว่า 38 รูปอาจารย์กรรมก็ประมาณ20รูปด้วยกันอนุโมทนาสาธุ
และจะมี ที่ให้ทานของเรา ไปแล้วก็ให้เราจำให้ได้ว่าก่อนว่ามันเป็นสัญญา
โยมมาจากบ้านไหนนะจ๊ะโยม อยู่บ้านจ้าจัดดีกันเนาะ
แต่ ว่าสัญญามันเป็นเหตุของการที่เราจะระลึกเจริญสติที่เราระลึกอยู่แล้วเวลาที่เรานึกถึงสิ่งที่เราเคยทำอย่างไรเราก็จะจำได้
หน้าเทียนอยู่ก็เป็นบริเวณลานธรรมปฏิบัติธรรมนะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิจงกรมจ้าสาธุจ้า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 
เรา จะรู้เราจะ เจริญ ญาณคือสัญญาที่เราให้เพราะว่าญาติโยมก็จะรักษาจิตเป็นจิตระลึกถึงบุญทานที่เราให้